สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่างโหน่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูตู้ของช่างโหน่งนะคะ ว่ามีสูตรอะไรบ้างนะคะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะช่างโหน่ง
สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูตู้ครับผม ตัวนี้เป็นงานดิบครับผม รอใส่ขอบเหล็กครับ
อันนี้
เป็น ดับเบิลยู เก้าสิบ ครับตัวนี้
ดับเบิลยู เก้าสิบ กี่นิ้วนะคะ
สิบแปด นิ้วครับตัวนี้
สิบแปดนิ้วนะคะ รอการใส่ขอบเหล็กนะคะ
ครับผม ไปดูอีกหลายๆสูตรเลยครับผม เป็นแผ่นดินไหว สิบห้า นิ้วครับ ลูกค้าสั่งสองใบครับตัวนี้
อันนี้เราทำสี
ครับรอทำสีครับอันนี้ไม่ได้ใส่ขอบเหล็กครับ แค่ลบมุมครับ เป็นหูไม้ครับผม
ไม้กี่มิลคะนี่
นี่ใช้ไม้ยี่สิบมิลครับ
ไม้ยี่สิบมิลแผ่นดินไหวนะคะ
นี่ก็จะเป็นตู้ bv เจ็ดสิบ ครับตัวนี้ ลูกค้าสั่งสั่งไปแล้วสี่ใบครับ สั่งเพิ่มอีกสองใบครับผม ก็จะเป็นหูไม้ครับผม ตัวธรรมดาครับอันนี้
หูไม้โค้งข้างบน อันนี้ไม้อะไรคะ
ไม้ภูเขายี่สิบมิลครับ
ยี่สิบมิล บี วี เจ็ดสิบ
บี วี เจ็ดสิบ ครับตัวนี้
อืม
ถัดมาก็จะเป็น บี วี แปดสิบ ครับ อันนี้ลูกค้าสั่งงานดิบครับผม เป็นหูเหล็กครับ ลูกค้าให้เจาะหูเหล็กครับ
ยังขัดไม่เสร็จ
เก็บงานนิดนึงครับผม
ใช้ไม้อะไรคะ
ใช้ไม้ภูเขาเหมือนเดิมครับผม ยี่สิบมิลที่เก่า ถัดมาก็เป็นเทอร์โบครับผม ตัวนี้จะวางกลับหัวครับผม เทอร์โบ สิบแปด นิ้วครับตัวนี้
ไม้ค่ะ
ไม้ ยี่สิบ มิลครับผม
ไม้อัดภูเขานะคะ
ครับ
อันนี้ตู้พร้อมดอก
ตู้พร้อมดอกครับตัวนี้
จะเป็นดอกค้ำ
ครับ
เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ